สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ครับ
ะ
ตองครับ
ผิงค่ะ
วีนัทค่ะ
พัดครับผมโสด
พัดครับ
สด
โสด
นี้มีหนาว
นี้มีหนาว
เอา
3
เดี๋ยวซีรีส์ด้วย
รู้สึกยังไงบ้างเมื่อได้กลับมารวมตัวกันในครั้งนี้นะคะ
อือฮึ
ครับผมก็
อยากเจอหน้าพวกมันเลย ครับก็รู้สึกดีใจกับ ผลงานนี้นะครับที่ได้กลับมาเจอเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่ห่างหายกันไปใช้ชีวิตก็วันนี้นะครับพวกเราจะมาพูดถึงซีรีส์เรื่องนี้ว่า
แล้วฮะ
story ของมันเนี่ยเป็นยังไงบ้างแล้วก็มีความน่าสนใจตรงไหนนะครับ
เรื่องย่อในซีซั่นนี้นะคะ ก็ยังไม่พ้นอีผิงกับไอ้ตองนะคะ ที่เป็นคู่กัดกันมาตลอดตั้งแต่
ซีซั่น 2
อะไรนะ
ตั้งแต่ซีซั่น2 เลย
ซีซั่น 2เลยนะคะ แต่ซีซั่นนี้ก็คือยังรักกันเหมือนเดิม 5 ปีแล้วเนาะตัวเอง แต่ว่ามันมีเรื่องที่แบบว่า
อืม
พิเศษขึ้นมาก็คือ
ยังไงคะยังไง
ยังไงครับ
นางมีความรัก
ไม่
นางมีความรัก ว้า
เขาทั้งสองคนมีความรักนะครับซึ่ง
ว
ใช่เรามีความรัก
ใช่
ใช่เรา
คือมึงสองคนนั่นเองไม่ใช่นะฮะ
คู่กันนะครับ
ครับคือเรื่องนี้ก็ยังเป็นเรื่องราวความรักระหว่างผิงกับตองอยู่แต่แค่จะมีการเกลี่ยบทบาทนะครับให้กับทั้งสองคนซึ่งเราก็จะสามารถเห็นมุมมองต่างๆของแต่ละตัวละครนะ4คนเรานะครับ
อืมอืม อืม ใช่
อ๋อจริงๆมันอาจจะไม่ใช่มีแค่4คนแต่ก็จะมีเพิ่มมาอีกนะครับก็ต้องฝากทุกคนติดตามด้วย
มันจะมีเพิ่มมาอีก
ก็อย่างที่บอกนะครับว่าเราคุมโทนความรักเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องราวที่เกิดขึ้นภายในเรื่องนี้จะเกิดขึ้นภายใต้ความรักนะ
อืม โรแมนติก
เหมือนเดิม
ครับผม
อืม
ซีซั่นนี้นะคะ จะแอบมา spoil นิดนึง มันคือความรักระหว่างคนกับผี
ปอยอีกนิดนึงนะครับก็คือเรื่องนี้ฝากทุกคนเนี่ยจับตามองในคนนี้ไว้เยอะนะครับผมบอกเลยว่าถ้าเกิดไม่มีในคนนี้เนี่ย
ครับ
แย่เลย
ซีซั่น 3ก็คงไม่มีครับลองเล่าเรื่องของตัวเองนี้หน่อยดิ
อ่า ใช่ก็คือจากซีซั่น2นะครับที่พัดเนี่ยเป็นแค่เพื่อนตองผิงวินัทนะครับคือเหมือนเป็นแค่ตัวประกอบของเรื่องเลยอะไรเงี้ยครับ แต่ซีซั่นนี้ครับผมจะเป็นประมาณเป็นตัวดำเนินเรื่องเนาะ
เป็นตัวเชื่อม point แต่ละ point ในเรื่อง
สตอรี่
ใช
นะครับไว้เป็นจุดเดียวนะฮะก็อย่างที่บอกก็ฝากติดตามในคนนี้ไว้ด้วยนะครับในพัทของเราเอง
่ อ่า ใช่ อ่า
โอเคนะก็ฝากติดตามทั้ง 6 episode ด้วยนะครับว่าแต่ละ
ก็ อืม ใช่ ค่ะ
episode เนี่ยจะเป็นยังไงจะมีความนั่นนี่นั่นนี่ยังไง
อืม อืมติดแฮชแท็กโสดนี้มีหนาวซีซั่น3ด้วยค่ะ
ฝากด้วยนะครับผมไว้เจอกันวันออกซีรีส์ครับผม
ค่ะ
ครับผมไว้เจอกันนะฮะบ๊ายบาย
ไป บ๊ายบาย